ครับมาดูข้อ สาม กันบ้างนะครับ ข้อนี้มีหน่วยเป็นฟุตนะครับ ฟุตกับปอนด์ก็ไม่มีปัญหา เทคนิคการทำก็เหมือนเดิม แต่ข้อนี้ผมจะขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับทุกท่านครับ บางคนเนี่ยเขาไม่ชอบย้ายแกน เขาใส่กันไปเลยทำเป็นพิกัดใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาจุดปลายลบจุดต้น แต่ความที่มันลำบากก็คือว่าถ้าเรายังใช้แกนอยู่ที่มุมห้องแบบนี้นะครับ สมมุติเป็นมุมห้องเนาะ แล้วก็มีถังตัวหนึ่ง เวลาเราเขียนไอตัวพิกัดเนี่ยไอจุดปลายลบจุดต้นเนี่ย Equilibrium of particle แรงทุกแรงมารวมกันที่จุดจุดหนึ่ง เวลาเขียน force vector vector F มีค่าเท่ากับแรง F คูณอยู่กับ unit vector U ไอเวลาเขียน unit vector U นั้นเราต้องเขียนหา position vector ส่วนด้วยขนาดของเขา ประเด็นก็คือไอ้ position vector ตัวนี้มันต้องใช้จุดปลายลบจุดต้น การที่เราวิธีทำที่เราแนะนำก็คือว่า เราต้องย้ายแกนครับ หรือคนไหนจะไม่ย้ายก็สุดแล้วแต่นะครับ เอาตามความถนัดนะครับ เอาตามความถนัดใครตามความถนัดมัน เราพยายามย้ายแกน x แกน y แกน z มาไว้ครับ มาไว้ที่จุดนี้ มาไว้ที่จุดที่แรงทั้งหมดมารวมกัน เมื่อเรามาเอามาไว้ที่จุดที่แรงทั้งหมดมารวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เขียนพิกัดครับ เทียบกับจุดที่เราเอามา เทียบกับจุดที่เราเอามานะครับ ผมก็ขออนุญาตย้าย x ย้าย y ไปไว้ที่พิกัดนี้ เทียบกับจุดที่เราเอามา คราวนี้เวลาไปเขียนเทียบกับจุดมันจะง่ายครับ เวลาเราหาไอ้พวก unit vector เพราะไอ้จุดเริ่มต้นของไอ้ตัวแรงแต่ละตัวนั้นมันอยู่ที่จุด D เราพิกัดตัวนี้เป็นพิกัด ศูนย์ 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 เอาล่ะครับ เมื่อผมใช้เทียบกับแกนสีส้มนะ ใช้เทียบกับแกนสีส้มนะครับ ผมเลยได้ออกไปว่า เดี๋ยวลบให้ตัวนี้เป็นเส้นปะก่อนนะครับ จะได้ เอาล่ะ จะได้รู้ว่าเราย้ายแกนออกมาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ force along อะไร force along อะไรจำไว้นะฮะ force along อะไรอ่าจำได้ไหมแรงจะมีทิศทางตามแนวเส้นเชือก เขียนพิกัดครับ เทียบกับไอตัวแกน x แกน y ของเราใหม่ แกนพิกัดสีส้ม เราจะได้ว่าที่จุด C นี้มีค่าเท่ากันกับครับ ลบไป หนึ่งจุดห้า ทางแนวแกน x เลยกลายเป็นลบ หนึ่งจุดห้า ออกไปทางแนวแกน y เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ออกไปทางแนวแกน y เท่ากับเท่าไหร่ จากนี้ถึงนี้คือ สองจุดห้า จากนี้ถึงนี้คือ หนึ่งจุดห้า แสดงว่าออกไปทางแนวแกน y บวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่ง ผมเทียบกับแกนสีส้มใหม่นะ ผมเทียบกับแกนสีส้มนะครับ ดูให้ทันนะครับ ส่วนคนไหนที่ไม่ชอบย้ายแกนทำเลยก็ได้นะครับทำเลยก็ได้ แต่ไหนๆผมได้เปิดหัวตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า เราจะใช้วิธีการย้ายแกนมาไว้ที่จุด จุดที่เขาแรงเข้ามารวมกันนะครับผมผมก็เลยย้ายมาให้หมดเลยแล้วกันหนึ่งนะครับไม่ยากอะไร มองภาพไม่ออกนะครับ แล้วไอ้ตัว C นี้พุ่งขึ้นไปข้างบนเป็นแกน y เป็นแกน Z มีค่าเท่ากันกับสามโอเคนะครับ ตัวต่อมาไปดูพิกัดที่จุด A พิกัดที่จุด A นั้นออกมาทางแนวแกน x มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ จากนี่ถึงนี่คือ สี่จุดห้า จากไอตัวนี้ถึงแกนสีส้มเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า แสดงว่ามันขยับออกมาจากแกนเนี่ยนะครับไปทิศทางบวก x ขยับออกมาบวกสามครับบวกสาม ไปดูครับพิกัดทางแนวแกน y จากไอแกนเราไปถึงจุด A วิ่งไปทางลบลบเท่ากับเท่าไหร่ลบ หนึ่งจุดห้า เลยลบ หนึ่งจุดห้า นะครับลบ หนึ่งจุดห้า พิกัดตรง y แล้วขึ้นไปเหนือระนาบนะครับขึ้นไปเหนือจากระนาบเท่ากับเท่าไหร่ก็ขึ้นไปทั้งหมดสามฟุตเหมือนกันเอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราเขียนแกนอย่างนี้มันก็จะง่ายครับเพราะเราก็จะรู้ว่าไอ้ตัวน้ำหนัก W นั้นนะครับยี่สิบปอนด์นะครับง่ายไปอีกก็คือเป็นหน่วยเป็นปอนด์ไม่ต้องแปลงนะครับ ไอ้ตัว W นั้นครับมันก็จะได้ออกมาเป็น W มีค่าเท่ากับยี่สิบปอนด์นะครับวิ่งลงไปทางด้านล่างก็เลยกลายเป็นลบ K ยากง่ายไปกว่านั้นอีกคือไอ้แรง F ครับเป็นแรง เอฟ ดี บี เส้นนี้เห็นไหมแรง เอฟ บี ดี เส้นนี้ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ไม่รู้ล่ะฮะแต่สามารถเขียนได้โดยขนาดของ เอฟ บี เอฟ ดี บี นะครับอยู่ในแนวแกนนะครับอยู่ในแนวแกนในลักษณะแกน y ก็เป็นลบ J นะครับเขียน force vector ให้ได้ ไปดูกันต่อครับไปดูกันต่อผมขออนุญาตขอไปดูแรง F นะครับแรง F จากจุด D ไปจุด C เอฟ ดี ซี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากันกับขนาดของ เอฟ ดี ซี ครับ ขนาดของ เอฟ ดี ซี คูณอยู่กับ unit vector ไอ้ unit vector คือจุดปลายลบจุดต้น จุดปลายนะครับจุดปลายอยู่ที่จุด C จุดต้นอยู่ที่จุด D เป็นพิกัดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เราก็เลยสามารถเขียนเป็นลบ หนึ่งจุดห้า i บวก หนึ่ง j บวก สาม เค ได้เลยจำได้ไหมว่าเวลาที่จุด ต้นของเราเป็นจุดศูนย์ ศูนย์นะก็ลบหนึ่งลบ หนึ่งจุดห้า ลบศูนย์มันก็เหลือลบ หนึ่งจุดห้า หนึ่งลบศูนย์ก็เหลือหนึ่งนะครับผมก็เลยเขียนเอาตัวปลายมาเขียนเป็นอ่า ตัว position vector ได้เลย หารด้วยขนาดของเขาคือ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองบวกหนึ่งยกกำลังสองบวกสามยกกำลังสอง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาจะได้ออกมามีค่าเท่ากันกับลบ หนึ่งจุดห้า นะครับขนาดของ เอฟ ดี ซี ไอ ส่วนด้วย สี่จุดห้า นะครับขนาดของเขา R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  นะครับ ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมา ตัวต่อมาก็เลยกลายเป็นนะครับ เลยกลายเป็น กลายเป็นบวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งอ่ะเขียนหนึ่งคูณ เอฟ ดี ซี ก็กลายเป็นหนึ่งแต่อยู่ในแนวแกน J หารนะครับอาหาร สามจุดห้า สามจุดห้า สาม ขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับอ่าอันนี้เป็น สามจุดห้า นะครับ อันนี้ก็ สามจุดห้า และก็ตัวสุดท้ายครับก็บวก สาม นะครับ เอฟ ดี ซี แกน K หารด้วย สามจุดห้า ได้มาแล้วครับ ตัวแรก U ไอตัว force vector ของคุณหนู เอฟ ดี ซี นะครับ เขียนให้ครบครับ เขียนให้ครบอีกตัวเดียวก็หมดแล้วนะครับ เขียน force vector ได้ Equilibrium of particle ใน สาม มิตินะหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรยากแล้ว ไปดูตัวต่อมาครับ ตัวต่อมา ขออนุญาตเปลี่ยนสีสักเล็กน้อยนะครับ ตัวหนังสือไม่สวยต้องใช้สีแยก F นะครับ F D A ครับ F D A เกิดจากขนาดของ F D A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ เรากำลังจะหานะครับ เกิดจากขนาด F D A คูณอยู่กับไอตัวที่เป็น unit vector ตัว unit vector คือ position vector จุดปลายลบจุดต้นและหารด้วยขนาด จุดปลายก็คือ สาม ครับ ลบ ศูนย์ เหลือ สาม ไอ ลบ หนึ่งจุดห้า เจ และก็บวก สาม นะครับ บวก สาม เค อาใส่ hat ให้ด้วยใส่หมวกให้ด้วยนิดหนึ่ง ส่วนด้วยขนาดของเขา สาม ยกกำลังสอง ลบ หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสอง สาม ยกกำลังสอง และใส่ root ทุกท่านจะได้ออกมาว่ามีค่าเท่ากับ สี่จุดห้า นะครับ แง้มไปแล้วตั้งแต่เมื่อกี้ เอาล่ะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เราหาได้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นไอ้ตัวนี้ F D A ก็เลยกลายเป็นครับ F D A สาม F D A I ส่วน สี่จุดห้า ลบ หนึ่งจุดห้า F D A นะครับ J ส่วน สี่จุดห้า และก็บวก สาม ส่วน สี่จุดห้า นะครับ F D A K นะครับ ได้ออกมาแล้วครับ ได้ออกมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มสังคกรรมเข้าครับ เนื่องจากความสมดุล เนื่องจากสมดุลเราเลยได้ว่าซิกมาในแนวแกน x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ซิกมาในแนวแกน x มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับอ่าผมดูอ่านโจทย์เนาะนะครับอ่าทุกท่านน่าจะนะครับไม่ไม่ยาวมากนะครับเออถ้ายังไม่อ่านโจทย์ก็กดจุด stop อ่านโจทย์สักเล็กน้อยนะครับ เอาละครับ ไปดู component หน้า i ดีกว่าครับว่ามีตัวไหนบ้าง component หน้า i ก็มีอยู่นี่ครับนะครับ มีอยู่นี่ครับ มีอยู่ สอง ตัว นะครับเลยได้ออกมาเป็นครับ ออกมาเป็น เอาบวกออกมาก่อนเป็น สาม ครับ สาม ส่วน สี่จุดห้า F D A ลบ หนึ่งจุดห้า นะครับ F D C ส่วน สามจุดห้า มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ได้มาแล้วสมการแรก ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมา เราก็ไปดูกันต่อ ก็มีอีกหนึ่งสมการคือ ซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ซิกมา f sub y ก็เอาตัว j ครับ เอาตัว j ครับ เอาตัว j ครับ มารวมกัน เลยได้มีค่าเท่ากันกับนะครับ มีค่าเท่ากันกับ ผมไม่ได้แก้สมการให้ดูนะครับทุกท่านครับ เพราะว่าเครื่องคิดเลขบางรุ่นมันแก้สมการได้เลยนะครับ เราก็เลยคิดว่าอ่านะครับ ส่วนคนไหนก็ก็เหมือนเดิมนะครับ มหาลัยไหนยังบังคับให้ใช้อ่า เอฟ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ที่แก้สมการพวกนี้ไม่ได้ก็โซกดหยุด stop โซด้วยมือนิดเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย สาม สมการ สาม ตัวแปรหาได้แน่นอนนะครับ สาม ตัวแปรก็นี่ฮะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มี สาม สมการ ซิกมา f sub x ซิกมา f sub y ซิกมา f sub z มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ หาได้แน่นอน ไม่มีปัญหา ทุกท่านครับ เลยไปกันต่อครับ ไปกันต่อเป็นลบนะครับ เป็นลบนะ เอานะครับ ลบ หนึ่งจุดห้า F D A ส่วน สี่จุดห้า ไปบวกครับ F D C ส่วน สามจุดห้า และก็ไปลบครับกับ F D B มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ได้ออกมาแล้วอีกหนึ่งสมการ สมการอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังถามหาและกำลังพิจารณา นั่นก็คือสมการของซิกมา f sub z มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ซิกมา f sub z มีตัวไหนบ้างครับ ก็มี หนึ่ง ครับ มี สอง ตัวครับ มี สาม ตัวครับ ตัว W เลยได้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับทุกท่าน เลยได้ออกมาเป็น สาม ส่วนนะครับ สี่จุดห้า F D A ครับ อ่า F D A ไปบวกครับ ไปบวกกับ สาม นะครับ ไปบวกกับ สาม ส่วน สามจุดห้า ของ F D C แล้วก็ไปลบกับ ยี่สิบ เค มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ของตัว W เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน และนี่ก็คือคำตอบของเราครับ เดี๋ยวแก้สมการตัวนี้เสร็จสับนะครับ สาม ตัวแปร สาม สม สาม สมการ สาม ตัวแปร จะได้คำตอบออกมาครับว่า ท้ายที่สุดแล้วครับ ท้ายที่สุดแล้ว ไอ้ตัว F เนี่ย F D A เนี่ย มีค่าเท่ากันกับ สิบ ปอนด์นะครับ ตัว F นะครับ F D B มีค่าเท่ากันกับนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ปอนด์นะครับ และคุณหนูอีกตัวสุดท้ายก็คือ F D C จะมีค่าเท่ากันกับ สิบห้าจุดหก ปอนด์นะครับ สิบห้าจุดหก ปอนด์ ก็ได้คำตอบออกมา สาม สมการนะครับไหนๆก็เสียเวลามาดูแล้วก็เสียเวลาแก้สมการตัวนี้สักเล็กน้อยนะครับทุกท่านครับน่าจะไม่เสียเวลามาก โอเคครับยังไงก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เราเน้นคงไม่ใช่รูปแบบการแก้สมการนะครับคณิตศาสตร์พวกนี้สิ่งที่เราเน้นก็คือว่าต้องเขียน force vector ให้ได้ถ้าเขียน force vector ให้ถ้าเขียน force vector ได้ก็แสดงว่า equilibrium of particle ในสามมิติก็ขนมแมวดีๆนี่เองครับนี่พูดไปงั้นแหละนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้อสี่กันต่อครับสำหรับข้อสามขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ